กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ขอต้อนรับสู่ช่องปอโมเดลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อี พี หกสำหรับการรีวิวโมเดลนะครับผม ทุกคนก็คงจะคิดถึงเจ้านี่ใช่ไหมครับ นี่ครับผม อ่าพิเศษมากครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Warrior Alien จาก เอ วี พี นะครับ กล่องกล่องดูใหญ่นะ อันนี้เป็นงาน NECA ครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นงานก๊อปหรืองานแท้เดี๋ยวผมต้องเอ่อ ต้องแกะออกจากกล่องเพื่อไปดูก่อนว่าเป็นงานก๊อปหรืองานแท้ใช่ไหมล่ะครับผม เป็น Warrior Alien จาก เอ วี พี ภาคหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคำมันเอ่อ เป็นเอ่อคำแนะนำ ต้องมีต้องเหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปแล้วก็เอ่อประมาณว่าห้ามต่ำกว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สาม ปีขึ้นไปสามปีนะครับผม กล่องเป็นกล่องทางงาน NECA นะครับผม อี พี หก อ่ะแล้วเรากล่องก็ อันนี้ไม่มี comic แถมมาให้ครับผมอันนี้ก็จะเป็น ข้อความแบบประวัติของมัน นะครับผม เออ สามารถแคปภาพมาแปลได้นะผมผมก็ ผมผมพยายามเออ เดี๋ยวรีวิวเสร็จก่อนผมก็จะลองเอามาแปลทีครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบคอลเลกชันนะผม เป็นแบบมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็น Warrior Alien แล้วก็มีเจ้ากริดเอเลี่ยนนะผมเป็น เออเหมือนเอเลี่ยนที่ โดนที่ต่อสู้กับ Predator มาแล้วครับผมอันนี้จะเป็นรอยตะข่ายแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเออเหมือนประมาณว่า เอเลี่ยนเผือกมั้งนะครับผม เนี่ยฮะ โดยรวมกล่องแล้วก็ไม่ค่อยมี โดยรวมกล่องแล้วก็ใช้ได้อยู่นะครับผมไม่มีแถม comic มาให้ครับผม ก็เดี๋ยวผมไปแกะกล่องก่อนนะครับอ่าก็ เราก็แกะกล่องออกกันเสร็จแล้วนะครับผม ก็ แล้วตัวนี้ก็ยืนยืนได้เท่มากผมผมเช็คจุดขยับก่อนแล้วผมข้อต่อขาแน่นมาก เออแล้วหางก็แข็งอ่ะ หางหางแข็งกว่าเดิมครับผมแข็งกว่าตัวที่ผมมีเพราะว่าเนื่องจากว่าเออน่าจะ ข้อต่อน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่หางใหญ่และแข็งมากครับผม ก็ตัวนี้ก็สวย สวยพอสมควรอยู่นะครับผม ก็คุ้มราคามากนะครับ โอเค งั้นเรามาดูเจ้านี่เลย โอ้ตอนแรกผมผมก็กลัวว่ามันจะเออ มันจะยืนไม่ได้แล้วเพราะว่าก๊อปรุ่นปัจจุบันข้อต่อมันจะหลวมมากเลยใช่ไหมนี่ยืนด้วยหางได้ โอเค งั้นเรามาดูกันว่าเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้มันมีจุดขยับอะไรอย่างไรบ้าง ตัวนี้ดูเหมือนว่าตัวนี้จะขยับนิ้วได้ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าจริงด้วย มันขยับได้จริงด้วย อืม หัว อ่าแล้ว หัวหัวก็ใสเห็นกระดูก เอ้ยเห็นเห็นสมองข้างใน โดยรวมนะครับผมก็สวยสวยสวยพอสมควรก็สวยอยู่นะครับผม งานก๊อป ส่วนหางก็หางใหญ่ หางใหญ่มากเลยครับผม น่าจะแล้วก็แข็ง แข็งขึ้นด้วย เพราะว่าน่าจะช่วยเพิ่มใน การ การยืน ก็ดีนะครับเนี่ยช่วยในเพิ่มช่วยในการได้จัดท่าได้ แต่ผมชอบมันให้มาคานมากกว่า หางก็ตรงนี้ผมหางก็ ดัดยากอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ตรงนี้ตรงนี้ดัดไม่ได้ครับผม นี่ ตรงนี้ครับผมลวดลวดมันจะสุดแค่ตรงนี้ เท้าก็เออก็ อืมก็ขยับได้อยู่นะครับ มือ อืมโอ้ก็ต่อก็ต่อข้อต่อแน่นมาก น่าจะเป็นของใหม่ด้วยแหละ ให้ตายสิ นี่อยู่ด้วยเนี่ยไม่รอดเฮ้ครับผม วันหนึ่งนะครับ อ่าหางก็ตรงนี้ ปกติเอเลี่ยนตัวอื่นมันจะ มันจะเอ่อขยับหางนี้หมุนหางไม่ได้อันนี้ก็จะหมุนหางได้นะครับผม โดยรวมแล้วสวยอะ อ่าเรามาดูหัว หัวของมันกันนะครับ นี่ หัวใสเห็นกระดูกเลยตรงนี้ก็จะมันเขาน่าจะ น่าจะเอาน้ำมันน้ำมันอะไรสักอย่างมาทาผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว อ่ะ นี่ผมอ้าปากหุบอ้าปากได้ โดยรวมแล้วน่าสนใจดีนะผมความแข็งแรงผมให้เก้าเต็มสิบ แบบนึงนะครับผมผมเอาขอลิ้น ลิ้นก็ออกมาง่ายเหมือนเดิมผม นี่ครับผม ลิ้นลิ้นสีดำครับผม ตัวก๊อปจะเป็นลิ้นสีดำนะครับแต่ส่วนถ้าเป็นงานแท้ ถ้าแต่ส่วนถ้าเป็นงานแท้ก็น่าจะเออสีเทาใช่สีเทา งานก๊อปนะครับ โอ้และอย่างนะครับผมงานก๊อปลวดลวดเดิมดูเหมือนว่าจะสุดแค่ประมาณแถวนี้ใช่ไหมอะ ดูเหมือนจะสุดนะฮะสุดตรงนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็นงานแท้นะครับผมงานแท้ก็จะขยับได้ทุกส่วนเลยนะครับผมก็ ดัดดัดได้ ตัวนี้ดูตัวใหญ่มากกล้องกล้องผมมันถ่ายไหมนี่ ผมต้อง ไอ้นี่ก่อนนะครับ ผมต้องปรับขอปรับกล้องแป๊บนึงนะ เอาเอา โอ้เอเลี่ยนตกอะ แต่ก็ไม่เป็นไรมาก
ตัวแข็ง
แป๊บนึง โอเค โอเคผมก็ปรับเสร็จแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ผมชอบมากเลยครับผมตอนเด็กจะผมจำได้ตอนเด็กผมดูหนังเรื่องนี้ผมผมชอบดีไซน์เจ้านี่สุดแล้ว ในบรรดาเอเลี่ยนทุกตัวนะครับผมผมชอบดีไซน์เจ้านี่สุดแล้ว อืม การจัดท่าดูเท่มากดูเหมือนว่าข้อต่อมันจะเพิ่มอีก เข่า เข่าก็ ส่วนนี่ ข้อต่อขา เออน่าจะ จอยมีมีมีจอยแค่อันเดียวไม่ใช่ double joint ครับผมอันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาควรน่าจะทำแบบ double joint นะผมแบบนี้ นี่ ดีไซน์ตัวนี้สวยจริงครับผมผมผมกะว่าอนาคตข้างหน้าผมจะเก็บเจ้าตัวนี้มาซ้ำอ่ะแล้วมาเพิ่มเป็นกองทัพเลย ตัวนี้มันมากเลยอันนี้ผมต้องจับระวังมือหน่อยนะครับผมหัวมัน มันมากๆมันมันมันลื่นมือผมมาครั้งหนึ่งอะ ตอนผมแกะใหม่ๆ เนี่ย หาง หางนะครับผม เออผมจัดจัดจัดหางก่อน หางมันแข็งมากครับเออ โอ้ผมผมผมไม่ตัดเบื้องแล้วกันนะผมเพราะว่า หาง หางหางอาจจะหลุดได้
ไม่เอาผ้าอะไรปูไว้มันจะไม่ลื่น
ดึงนะครับ หางหางแข็งมาก เออส่วนตัว ส่วนตัวนะครับผมตัวตัวนี้ก็ ผมรักเลยเป็นลูกรักของผมเลยครับเอเลี่ยนทุกตัว ทั้งบ้านผมมีเอเลี่ยนแค่สามตัวครับผมรวมรวมเจ้านี่ด้วยอะ ดูเหมือนว่าเจ้านี่คงจะขึ้นแท่น สิบสิบโมเดลเอเลี่ยนที่ผมชอบที่สุดแล้วครับผม นี่ผมชอบสิบตัวผมลองเออลองมาจากเอเลี่ยน ผมอยากจะรู้ว่ามันมันสามารถยืนได้ด้วยโดยไม่ใช้หางจริงไหมผมผมต้องจัด balance ก่อน อืมผมต้องจัดให้มัน โอ้ แป๊บนึงนะครับผมคนอื่นคนอื่นเขาจัดให้ยืนได้ผมก็ต้องจัดให้มันยืนได้สิ แป๊บนึงนะครับ มาโถเอ้ยไม่ให้ความร่วมมือเลยเจ้านี่ แต่ผมก็พอใจแล้วนะครับ ผมนึกว่าข้อต่อมันจะหลวมจริงๆแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นะผมยืนยังยืนยังสามารถยืนด้วยหางได้ผมก็ พอไอ้นี่ได้แล้วครับ นี่ วันนี้ก็คลิปคลิปนี้จะสั้นเพราะว่า เออดูเหมือนว่าคลิปนี้จะสั้นกว่า อี พี อื่นๆนะครับเนี่ย เป็นบรรดาสาม อี พี นี้ เพราะว่าผมน่าจะตื่นเต้นไป จริงๆไม่น่าจะมีข้อต่อเยอะกว่านี้ หวังว่า ผมผมคงอาจจะค้นพบ การลุกลุกเล่นค้นพบลูกเล่นมากกว่านี้แล้วกันนะครับผมอ่า งั้นเราไปชมท่าโพสเท่ๆของมันกันเลยนะครับ ซับสไครบ์เพื่อช่องผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย